จริงๆเป็นปัญหาเยอะมาก เป็นปัญหาเยอะเพราะว่าตอนนี้อายุ 30 แล้ว แล้วทำให้รู้เลยว่าอ๋อความหย่อนคล้อยของใบหน้ามันแบบสุดพลัง เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาทำให้ตัวเองมั่นใจเพราะเรายืนอยู่หน้านักแสดงหลายคนหน้าคนเยอะๆอะไรเงี้ยเวลาสอนเราก็ต้องเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง สวัสดีค่ะครูกล้าเป็นคนนิ่งเฮียนะคะ เราคนเดียวทำหลายตัวละครอย่างเงี้ยเราก็ต้องแสดงสีหน้าตลอดเวลาแล้วก็ที่สำคัญใช้หน้าด้วย วันนี้เลยก็จะเข้ามาทำ Linelift ของ SLC มันจะทำให้เรามั่นใจมากขึ้น get ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะก็เลยต้องแบบให้ขอให้ช่วย เราจะได้มีความหน้าตึงและแบบแสดง react อะไรก็ได้เนอะแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ใครที่แบบมาใช้เครื่องนี้ได้มันจะทำให้เราแบบยกหน้าขึ้นแล้วรวบตึงด้วยเครื่องเดียวยกขึ้นริ้วรอยหายแล้วก็ผิวหน้ากระจ่างใสด้วยกลัวเด็กชอบ